สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ หากจะโทษเขาที่ทำเช่นนั้น ก็คงพูดได้ไม่เต็มปาก เพราะเขาคงต้องผ่านอะไรมามากเพียง เพื่อจะนำตัวผู้สืบสกุลเพียงคนเดียว ของน้องชายกลับไป แต่นางกลับโยนลูกจนตายแทน เขาอาจจะทำเพราะต้องการล้างแค้นให้เด็ก ไม่ว่าจะอย่างไร นี่น่าจะถึงทางตันของนางเอกแล้ว คงจะเป็นการยากสำหรับฮ่องเต้และใต้เท้าหลินที่จะช่วยนางเอาไว้ได้ เมื่อมาถึงจุดนี้ แม้พวกเขาอยากจะช่วยนางไว้ก็ตาม ไม่ต้องพูดเรื่องบาปกรรม แค่ความจริงที่ว่านางนอนกับทหารข้าศึกมากมาย ก็เพียงพอที่จะหยามหน้าและนำความเสื่อมเสียมาให้แล้ว ข้ารู้แล้ว เราน่าจะเริ่มจากการจัดการชายผู้นี้เป็นอันดับแรก ฮ่องเต้เอ่ยเสียงหนัก ชายคนนั้นเค้นเสียงใส่ แล้วพูดจาเย้ยหยัน ท่านเป็นฮ่องเต้งั้นหรือ หากตายตอนนี้ข้าก็ไม่เสียใจเลย ที่รู้ว่าตัวเองได้สำเริงสำราญกับผู้หญิงของท่าน อัก ฟุบ ยังไม่ทันได้พูดจบประโยค เฉลยศึกก็กระอักเลือดออกทั้งทางปากและจมูก นอนแน่นิ่งสิ้นใจตายอยู่บนพื้น ผู้คนรอบด้านต่างตกใจ หน้าตาแตกตื่นด้วยความหวาดกลัว บางคนถึงกับวิ่งไปอาเจียน บางคนก็หน้าถอดสี เช่นเดียวกับฮ่องเต้ ลี่อ๋องสังหารเฉลยได้ด้วยฝ่ามือเดียว ไม่รู้ว่าเขาใช้กำลังภายในซัดฝ่ามือออกไปอย่างไร อีกฝ่ายจึงดูเหมือนถูกแรงกระแทกอย่างหนักหน่วง สีหน้าฮ่องเต้เปลี่ยนเป็นซีดเผือด เขาบอกให้หลงเหิงจัดการก็จริง แต่หลงเหิงต้องสังหารด้วยวิธีโหดเหี้ยมเพียงนี้ด้วยหรือ ลี่อ๋องสามารถสังหารนายทหารคนนั้น แม้ว่าอีกฝ่ายจะอยู่ห่างถึงสิบเก้า ส่วนกับฮ่องเต้นั้น หลงเหิงอยู่ห่างกับเขาแค่ห้าก้าว นั่นหมายความว่าหากหลงเหิงต้องการสังหารฮ่องเต้ก็ทำได้ง่ายดายทุกคนรู้ว่าหลงเหิงทำตามรับสั่งของฝ่าบาทจึงไม่มีใครกล้าประณามเขา เป็นอีกครั้งที่เราขุนนางได้ตระหนักว่า ฝีมือของลี่อ๋องสูงส่งเกินกว่าจะวัดได้ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ทุกคนยังสงสัย ทำไมท่านอ๋องต้องเอาอีกมือหนึ่งปิดตาชายาของท่านเอาไว้ด้วยเล่า ทำให้คนอื่นหวาดกลัวจนตายได้ ขอแค่เมียตัวเองไม่เป็นไรอย่างนั้นสินะ นี่มันใช่เวลาแสดงความรักต่อหน้าผู้อื่นงั้นหรือ ทำไมหรือ เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ ทำไมมีเสียงคนกรีดร้อง ข้าได้กลิ่นประหลาดด้วย แล้วยังเสียงคนล้มอีก อยู่ดีๆทำไมถึงมีคนเป็นลมได้ ไปเซียงซิวมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะมือใหญ่มือหนึ่งปิดตานางเอาไว้ หญิงสาวไม่มีทางเลือกได้แต่ถามด้วยความสงสัย ไม่มีอะไร จัดการเก็บกวาดได้แล้ว พวกเราไม่ควรทำให้ใครตกใจ ผู้ติดตามหลงเหิงเริ่มเก็บกวาดทันที เมื่อได้ยินคำสั่งของเขา ไม่มีใครดูออกเลยว่าเพิ่งจะมีการนองเลือดเกิดขึ้น หลังจากที่พวกเขาจัดการพื้นที่เรียบร้อย ผู้คนต่างวิพากษ์วิจารณ์หลงเหิงอยู่ในใจ คำพูดที่ว่าไม่ควรทำให้ใครตกใจ ลี่อ๋องท่านหมายถึงผู้ใดหรือ ใช่ชายาของท่านหรือเปล่า เมื่อศพถูกนำออกไปและบนพื้นไม่มีรอยเลือดหลงเหลืออยู่แล้ว หลงเหิงก็เอามือที่ปิดตาไปเซียงซิวออก สิ่งแรกที่นางเห็นคือฮ่องเต้โบกมือให้ทุกคนทำตัวตามสบายได้ หลงเหิงเอนร่างพิงไปเซียงซิว ท่าทางเหมือนคนบาดเจ็บหนักยังไม่หายดี ทว่าผู้คนกลับคิดต่างออกไป ท่านพึ่งจะใช้ฝ่ามือสังหารคนในระยะห่างออกไปสิบเก้า ใครจะไปเชื่อการแสดงว่าตัวเองอ่อนแอและยังบาดเจ็บอยู่ของท่าน ถึงจะไม่มีใครเชื่อท่าทางของลี่อ๋องแล้ว แต่ยังมีคนหนึ่งที่เชื่อเขาหมดทั้งใจ ท่านอ๋องเกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะ ทำไมถึงตัวเย็นเฉียบขนาดนี้ ไปเซียงซิวถามอย่างตื่นตระหนก ข้าไม่เป็นไร หลงเหิงโบกมือ ฝ่าบาท ในเมื่อความจริงถูกเปิดเผยแล้ว กระหม่อมต้องขอตัวก่อน ช้าก่อนลี่อ๋อง ข้าเข้าใจดีว่าชายาลี่เจ็บช้ำน้ำใจอย่างมากเพราะเรื่องนี้ แต่ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแม่นางหลินมีอดีตที่เลวร้ายเพียงนี้ อีกทั้งนางก็ไม่มีทางที่จะกลับวังหลวงได้อีกต่อไปแล้ว ดังนั้นข้าขอตัดสินโทษของหลินเซียนจือ ด้วยการให้นางตกไปเป็นทาสไปอยู่ที่จวนลี่อ๋อง เพื่อได้รับการฝึกฝนและลงโทษตามที่เจ้าเห็นควรดีหรือไม่ เรื่องนี้ ถ้าเช่นนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอันจบไป ทหารนำตัวหลินเซียนจือไปที่จวนลี่อ๋อง และข้าก็แน่ใจว่าชายาลี่คงคิดถึงอ๋องน้อย ดังนั้นข้าจะให้คนพาฮูหยิน ผู้เฒ่าอ๋องน้อย กับจวนลี่อ๋องในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นมากมาย เทศกาลล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วง จึงจบลงเพียงเท่านี้ แค่ฮ่องเต้โบกมือให้สัญญาณ ทุกคนก็พากันแยกย้ายกลับบ้าน ด้านในรถม้าของจวนลี่อ๋อง ไปเซียงซิวนั่งอยู่ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ขณะที่หลงเหิงช่วยนางถอดชุดที่เปียกออก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฮ่องเต้จะโยนเผือกร้อนมาให้พวกเรา จะทำอย่างไรกันดีเจ้าคะ แล้วแต่เจ้า หลงเหิงฉวยโอกาสจับต้องนางเล็กๆน้อยๆ ในใจให้ลิงโลด ทำไมเราไม่ให้นางมาช่วยอุ่นเตียงให้ท่านอ๋องล่ะเจ้าคะ หลงเหิงหยิกไปเซียงซิวทันทีที่คำพูดนี้หลุดจากปากนาง หญิงสาวร้องรั่นจ้องหน้าหลงเหิงและมือซุกซนของเขา ถ้าเช่นนั้นท่านอ๋องว่าเราควรทำอย่างไร นางไปที่ไหนก็มีแต่ปัญหา หลงเหิงเฝ้ามองไปเซียงซิวจนกระทั่งนางเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเขาก็ยื่นหน้าออกไปด้านนอกตะโกนว่า บอกให้คนที่ตามพวกเราเข้ามาด้านใน ใครกันหรือ ตุบ บางอย่างตกลงมาบนหลังคารถม้าทันทีที่ไปเซียงซิวพูดจบ เสียงนั้นไม่ได้ดังมาก แต่ก็พอจะบอกได้ว่า เจ้าสิ่งนั้นก็คือมนุษย์ เจ้าน่าจะได้ยินทุกอย่างแล้ว ยังตามพวกเรามาทำไมอีก เจ้าตั้งใจจะให้พวกเราขออภัยโทษให้นางหรือ อยากให้เราฆ่านางกันแน่ หลงเหิงถาม น้ำเสียงแฝงความเย็นชาอยู่หลายส่วน ไปเซียงซิวยังคงงุนงงว่าหลงเหิงกำลังพูดอยู่กับใคร ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ข้าแค่มาบอกท่านว่าหญิงผู้นั้นกับข้าไม่มีความเกี่ยวข้องกันแล้ว หากอยากจะทำอะไรกับนางก็เชิญ แต่ข้าอยากรู้ว่าเด็กถูกฝังอยู่ที่ไหน ลั่วอิ่นเจิ้น เขาอาจอยากทำหลุมฝังศพให้เด็กน้อย แม่ทัพสือเป็นคนฝังศพให้เด็ก ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน ไปเซียงสิวก็ไม่รู้งั้นหรือ ถ้าเช่นนั้นก็ไม่เป็นไร เด็กนั่นกับข้าคงไม่มีโชคชะตาให้ต้องมาเจอกันอีก ไปเซียงซิวไม่ได้บอกกับใครว่าเด็กทารกและลั่วอิ่นเจิ้นหน้าตาคล้ายกันมาก ไม่มีประโยชน์ที่จะทำแบบนั้น เพราะอย่างไรเด็กก็ตายไปแล้ว แต่นางกลับนึกบางอย่างขึ้นมาได้ เจ้าใช่ไหมที่ตบหน้าหลินเซียนจือ ใช่ แต่ข้าไม่นึกว่าจะทำให้เจ้าต้องเดือดร้อน ถึงอย่างไรเจ้าก็แก้ปัญหาได้อยู่ดีนี่นะ งั้นข้าไปก่อนละ ข้ายังติดหนี้เจ้าอยู่เรื่องที่เจ้าพยายามช่วยเด็กเอาไว้ หากคราวหน้าเรามีโอกาสได้เจอกัน คงได้ตอบแทน พอพูดจบ ลัวอินเจิ้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในบรรดาผู้ชายที่ลายล้อมหลินเซียนจือ จี้จางซูอ่อนแอที่สุด แต่ก็รักนางด้วยใจจริง ทว่านางกลับไม่ใยดีและเอาเปรียบเขา ลัวอินเจิ้นเองก็รักนางสุดหัวใจเช่นกัน แต่นางกลับคลางแคลงใจในความรักนั้น เพียงเพราะเขาไม่ได้ทำตัวอย่างที่นางอยากให้เขาเป็น สุดท้ายแล้วมีเพียงต้วนอิ่นยิงที่เป็นทุกอย่างที่นางต้องการ แต่ชายผู้นั้นก็แค่ต้องการใช้นางเป็นเครื่องมือ ส่วนฮ่องเต้ข้าแน่ใจว่าความเมตตาสงสารน้อยนิดที่เขาเคยมีให้นาง กลับกลายเป็นเพียงฝุ่นควันเสียแล้วตอนนี้ ไปเซียงซิวถอนหายใจเฮือกใหญ่ ทำไมเรื่องราวถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ เมื่อลองใคร่ครวญอย่างละเอียดก็พบว่าเนื้อเรื่องดูเหมือนจะเปลี่ยนไปตั้งแต่หลงเหิงเริ่มเปลี่ยนใจ พระเอกมีอิทธิพลกับเรื่องนี้มากกว่านางเอกอย่างนั้นหรือ แต่พอคิดดูแล้วก็มีความเป็นไปได้ เพราะในเรื่องพระเอกจะคอยตามแก้ปัญหาทุกเรื่องที่นางเอกก่อไว้ ส่วนไปเซียงซิวตอนแรกนางแค่ต้องการหว่านเสน่ห์กับพระรอง แต่กลับมาลงเอยที่พระเอก ทว่านี่อาจจะเป็นการกระทำที่ฉลาดหลักแหลมที่สุดของนางแล้ว ทั้งที่นางเอกเองก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองทำให้หลงเหิงหลงเสน่ห์ได้อย่างไร เมื่อถึงจวนลี่ออง ลินเซียนจือก็ถูกนำตัวไปที่ห้องขังทันที พวกเขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับนาง จึงได้แต่นำตัวไปขังเอาไว้ก่อน หากจะให้นางเป็นบ่าวรับใช้ นางก็คงทำให้จวนลี่อ๋องต้องปั่นป่วนวุ่นวายเป็นแน่ ฮูหยินผู้เฒ่าและอ๋องน้อยกลับมาถึงจวนตอนพลบค่ำ ในใจของฮูหยินผู้เฒ่าเบิกบานอย่างยิ่ง เมื่อได้ยินว่าฮ่องเต้ตัดสินใจปล่อยตัวนาง จึงพยายามแสดงว่าสุขภาพไม่ค่อยดี เพื่อเป็นข้ออ้างให้ออกจากวังได้เร็วขึ้น ฮ่องเต้โกรธหลินเซียนจือมาก จนถึงกับประชวร เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหากับตัวเอง ฮ่องเต้จึงยินดีให้สองย่าหลานออกจากวังได้ ฮูหยินผู้เฒ่าจึงตัดสินใจอุ้มหลานกับจวนลี่อ๋องทันที ตอนแรกนางคิดว่าในจวนคงจะมีแต่เรื่องวุ่นวาย รอให้สะสาง แต่ก็ต้องแปลกใจที่ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดแปลกไปเลย เว้นแต่ตอนนี้จวนลี่อ๋องมีนายหญิงเสียแล้ว ใจจริงนางก็อยากให้ไปเซียงซิวเป็นชายาเช่นกัน แต่มาเริ่มไขว้เขวเมื่อได้ยินเสียงซุบซิบนินทา และสายตาหลายคู่ที่มองมาอย่างเย้ยหยัน ตอนที่อยู่ในวังหลวง จนตัวเองอดคิดไม่ได้ว่าการเลื่อนขั้นอนุให้เป็นชายาเอกนั้นน่าอับอายอยู่บ้างเหมือนกัน แต่เมื่อหันมาเห็นเสี่ยวหลิน ในใจนางก็ปวดร้าวแทนหลานชาย หลานชายของนางน่ารักน่าเอ็นดูไม่งอแง เด็กน้อยเริ่มคล้ายลูกชายของนางมากขึ้นทุกที คงจะเป็นการไม่เหมาะสมหากเสี่ยวหลินจะต้องตกอยู่ในสถานะลูกของอนุ เอาล่ะ ให้มันเป็นไปตามนั้นก็แล้วกัน อีกอย่างลูกชายของนางคงต้องติดกับอยู่ที่เมืองหนิง หากไม่ใช่เพราะไปเซียงซิวไปช่วย นางเพิ่งได้ยินเรื่องทุกอย่างก็วันนี้เอง ไปเซียงซิวลำบากอย่างแสนสาหัสเพราะหลงเหิง นางคู่ควรและเหมาะสมกับตำแหน่งเนี้ยอย่างแท้จริง เมื่อฮูหยินผู้เฒ่าลงจากรถมา สิ่งแรกที่เห็นคือไปเซียงซิว นางร้องไห้น้ำตาไหลพราก คงจะคิดถึงเสี่ยวหลินมาก เข้าไปคุยกันข้างใน ฮูหยินผู้เฒ่ารู้สึกว่าไปเซียงซิวยังต้องฝึกฝนในบางเรื่อง การเป็นชายาจะต้องทำตัวภูมิฐานและนิ่งสงบ ทุกคนตามฮูหยินผู้เฒ่าเข้าไปในจวน ในที่สุดไปเซียงซิวก็ได้อุ้มลูกของนางเสียที นางตระกองกอดเสี่ยวหลินไว้กับอก หนูน้อยดูเหมือนจะตัวหนักไม่น้อย ผิวของเขาขาวเนียนนุ่ม จนดูเหมือนกับจะคั้นเอาน้ำออกมาได้ เสี่ยวหลินช่างมีเสน่ห์น่ารักจริงเชียว เขายื่นมือเล็กๆของตนมาหาไปเซียงซิว ใบหน้าเล็กยิ้มแฉ่งราวกับว่าจำแม่ของตัวเองได้ ท่านอ๋องดูสิเจ้าคะ เขาจำข้าได้ จริงด้วยเขาดูตัวโตขึ้นมากเลย ตัวหนักมากจริงๆ ท่านอ๋องอยากอุ้มลูกไหม อุ้มงั้นหรือ ข้าอาจจะทำให้เขาเจ็บได้นะ ไม่หรอกเจ้าค่ะ เขาไม่อ่อนแอขนาดนั้น เพราะเขาคือลูกชายท่าน มาสิเจ้าคะ มาลองอุ้มเขาดู ได้ หลงเหิงอุ้มลูกไว้ในอ้อมแขนด้วยอาการประหม่าเล็กน้อย ไปเซียงซิวหัวเราะลั่นเมื่อเห็นท่าทางงุ่มง่ามของหลงเหิง แม้แต่ฮูหยินผู้เฒ่าก็พลอยอดขำไม่ได้ นางกระแอมเบาๆเพื่อรวบรวมสติกลับมา วางมาดดังเดิม เล่ากับต้องการทำให้ลูกสะใภ้เห็นเป็นตัวอย่าง และสอนว่าควรวางตัวให้ดูเคร่งขรึมอย่างไร ทว่าท่ามกลางความรู้สึกอบอุ่นและปิติเช่นนี้คงไม่เหมาะจะทำเสียเรื่องกำมัง นางไม่อยากทำลายบรรยากาศนี้ของครอบครัว จึงรอให้พวกเขาเข้าไปข้างในก่อนจะพูดสิ่งที่อยู่ในใจ หลงเหิงพาไปเซียงซิวไปกับเขาด้วย เพื่อรินน้ำชาให้ฮูหยินผู้เฒ่า ยามนี้ไปเซียงซิวสามารถเรียกฮูหยินผู้เฒ่าว่าท่านแม่ได้เต็มปากแล้ว อย่างไรเสียก็ต้องมีงานเลี้ยงรับรอง เรื่องแบบนี้จะตระหนี่ไม่ได้ ถึงครอบครัวเจ้าจะไม่ได้มีสถานะสูงสัก แต่ก็มีชื่อเสียงที่ต้องรักษาไว้ ส่วนเจ้าก็ต้องไปออกงานกับหญิงชั้นสูงทั้งหลายในเมืองหลวง และเข้าสังคมร่วมกับพวกนางบ้าง เข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านแม่ ไปเซียงซิวตอบอย่างสำรวมแล้วจึงถามต่อว่า ท่านแม่อยู่ในวังหลวงเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ พวกเขาดูแลเราค่อนข้างดี ท่านแม่เพิ่งกลับมาก็ควรจะพักผ่อนนะขอรับ หลงเหิงยังจ้องหน้าลูกชายด้วยแววตาอ่อนโยนเป็นประกาย ข้าพักแน่ แต่มีอย่างหนึ่งที่ข้าต้องทำก่อน อะไรหรือเจ้าคะ ไปเซียงซิวถามขึ้นอย่างสงสัย ฮูหยินผู้เฒ่าเพิ่งกลับมาถึงจวน มีเรื่องใดที่เร่งด่วนขนาดต้องรีบทำด้วยหรือ ไปเซียงซิวอดคิดไม่ได้ว่า รอยยิ้มบนหน้าหูหยินผู้เฒ่านั้นค่อนข้างเจ้าเล่ห์มาก ที่จริงแล้วช่างคล้ายคลึงกับรอยยิ้มหลงเหิงซะเหลือเกิน เจ้าเตรียมใบคาทาสของหลินเซียนจือเรียบร้อยหรือยัง ฮูหยินผู้เฒ่าถาม เออเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ไปเซียงซิวอดรู้สึกไม่สบายใจไม่ได้ เมื่อคิดถึงว่าการซื้อขายมนุษย์เป็นเรื่องธรรมดาที่ทำกันในภพนี้ ฮูหยินผู้เฒ่ายื่นมือมาทางนาง เอามาให้ข้าเจ้าค่ะ ไปเซียงซิวสั่งให้เสี่ยวซือไปนำใบคาทาสนั่นมา แล้วยื่นให้กับฮูหยินผู้เฒ่า มันเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่สามารถชี้ชะตามนุษย์ได้ ไปเซียงซิวได้แต่สงสัยว่าฮูหยินผู้เฒ่าจะทำอะไรกับมัน ท่านแม่ ท่านตั้งใจจะขายกระดาษนี้ให้ใต้เท้าหลินงั้นหรือ หากทำเช่นนั้นก็เท่ากับให้ใต้เท้าหลินเป็นหนี้บุญคุณพวกตน แต่ถึงอย่างไรก็ควรจะตั้งราคาไว้สูงสักหน่อย ทว่าหลังจากนางถามจบ หลงเหิงและฮูหยินผู้เฒ่ากับจ้องหน้านางด้วยสีหน้าแปลกๆ เจ้าอยากจะส่งนางคืนให้ใต้เท้าหลินงั้นหรือ เขาไม่น่าจะกล้ารับนางเอาไว้หรอก มีลูกสาวเช่นนี้ยิ่งกว่าโดนสาปแช่งเสียอีก แต่ถึงอย่างไรนางก็เป็นลูกสาวเขา ใต้เท้าหลินรักลูกคนนี้มากเสียด้วย มีลูกสาวแบบนี้อย่ามีดีกว่า ฮูหยินผู้เฒ่ามองกระดาษแล้วพูดต่อว่า ซุนมัวมัวไปลองถามคนดูแลหอคณิกาที่เจ้าคุ้นเคยว่ามีที่ไหนในเมืองหลวงรับคนทำงานใหม่บ้าง ข้าหมายถึงพวกหญิงนางโรมชั้นสองเท่านั้นนะ นางโรมนั้นแบ่งเป็นระดับชั้น นางโรมชั้นหนึ่งเป็นพวกมีพรสวรรค์หลากหลาย ไม่ได้แค่นอนกับแขกเท่านั้น ชายใดที่ต้องการหลับนอนกับนางโรมประเภทนี้ จะต้องเป็นผู้มีความรู้และมีสถานะสูงส่ง ส่วนนางโลมชั้นสองนั้นเป็นคนละเรื่องแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ลูกค้าของพวกนางคือชายที่ต้องการความรื่นรมทางเพศเท่านั้น นั่นคือผู้ชายทุกประเภท แต่จะไม่ค่อยมีชายที่มีสถานะสูงส่งมาให้เห็นมากนัก ชายส่วนมากไปเพื่อเติมเต็มความปรารถนา แต่ไร้ซึ่งความเมตตาและความรู้สึกรักใคร ใครบ้างจะไม่อยากทำอะไรตามใจ หลังจากตรากตรำหาเงินกันบ้างเล่า และเพราะอย่างนี้จึงทำให้ชีวิตของนางโลมชั้นสองค่อนข้างยากลำบากยิ่ง ไปเซียงซิวพอจะรู้เรื่องนี้อยู่บ้าง เพราะนางมาอยู่ภพนี้ได้นานพอควรแล้ว นางได้แต่ตัวสั่นในความใจโหดของฮูหยินผู้เฒ่า ไม่มีทางที่นางเอกจะหนีโชคชะตานี้ไปได้ หากถูกส่งตัวไปยังสถานที่แบบนั้น อีกอย่างการทำแบบนี้เท่ากับเป็นการตบหน้าฮ่องเต้เช่นกัน เพราะถึงอย่างไรหลินเซียนจือก็เคยเป็นสนมของฮ่องเต้มาก่อน ชายที่ได้นอนกับนางโลมชั้นสองผู้นี้ พวกเขาจะไม่คิดว่าตัวเองเป็นฮ่องเต้ด้วยเหมือนกันหรอกหรือ ไปเซียงซิวเสยะยิ้มเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ ท่านแม่ ท่านร้าย ข้าหมายความว่านี่ช่างเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม ฮูหยินผู้เฒ่าพูดไม่ออก จะดีใจก็ดีใจไปสิ แต่เหตุใดต้องแสดงออกทางสีหน้าด้วยเรา คนอื่นจะว่าอย่างไรที่เห็นเจ้าทำหน้าแบบนี้ ฮูหยินผู้เฒ่า ยื่นกระดาษให้ซุนมัวมัว ขายนางให้ได้ราคาดีหน่อย ห้าพันตำลึงเป็นอย่างต่ำ ให้ทุกคนรู้ว่านางมีราคา พวกเขาไม่มีทางขาดทุนหรอก หากมีนางอยู่ แล้วนำเงินที่ขายได้ให้พระชายา ให้นางนำไปดูแลบำรุงร่างกายตัวเอง ไปเซียงสิวซาบซึ้งที่จู่ๆก็ได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดี ฮูหยินผู้เฒ่าขอบพระคุณที่เมตตาข้าอย่างยิ่งเจ้าค่ะ ทำไมจึงรู้สึกว่าเงินจำนวนนี้คล้ายกับเผือกร้อนนะ แต่ก็ทำให้นางมีความสุขเหมือนกัน สับสนจังเลยอ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ชะตากรรมอดีตนางเอกของนิยายเรื่องนี้อย่างหลินเซียนจือเรียกได้ว่าอเนจอนาถมากเลยนะคะ เดี๋ยวกำลังจะกลายไปเป็น เอ่อทาสที่โดนขายไปเป็นหญิงนางโรมชั้นสองนะคะเพื่อนๆอ่ะใกล้จบแล้วเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ